ณตอนนี้ผมก็มีหนึ่งล้าน วันนี้ผมได้ king ประมาณเป็นสิบรอบอะนักโป๊กเกอร์ต้องเจอกันทุกคนแบบนี้แหละ จะ comeback กลับมาได้ไหม ต้องมาติดตามชม ตอนนี้เราก็มาอยู่ในงาน APT อีกครั้งนะครับ กับ Main Event Day สาม เราก็ต้องมานั่งหาโต๊ะกัน ผมนั่งเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ห้า โต๊ะก็ Day สาม สามร้อยห้าสิบเอ็ด คนโคตรเยอะ คนไทยเหลือ ยี่สิบสี่ คนครับตอนนี้ เราไปหาโต๊ะเบอร์ ยี่สิบเจ็ด กันก่อน เบอร์ ยี่สิบเจ็ด เบอร์ ยี่สิบเจ็ด เบอร์ ยี่สิบเจ็ด
Anh ngó xem vào.
เจอแล้วครับ ตามมา ผมถือคู่แจ็คครับ hand นี้ก็ค่อนข้างมี stack กันดีพอสมควรนะครับ เห็นชิปน้อยๆ อย่างนั้นคือเหรียญเขียวผมเยอะนะ ถือว่ามีประมาณ หกเจ็ดแสนร้อยร้อย big blind ผมเปิดที่ hijack นะครับ แล้ว cut off ก็ call เฉยๆ cut off ก็ค่อนข้างดีพอสมควรเหมือนกัน ไปถึง button ลูดออกมานะครับประมาณ ยี่สิบ big blind แน่นอนว่าเราถือคู่แจ็คตรงนี้ คือไม่มีหมอบมี option ว่า raise อีกทีหนึ่งหรือแค่ call คือผมคิดนะครับ เราก็แค่ call เฉยๆครับ เราก็ cut off หมอบ เปิดมาเจอคู่ queen นะครับ แต่ ยี่สิบ big blind คู่แจ็คเราไม่หมอบจุดนี้อยู่แล้วนะครับ flop เปิดมาเป็นแจ็คสี่เก้านะครับ ผมติด set turn แปดนะครับ ผมแพ้แค่ สิบใบสุดท้าย แล้วริเวอร์ตกมาเป็น สาม ก็ take pot นี้ไปนะครับหลังจากกิน pot เมื่อสักครู่มาครับ hand นี้ผมถือ เอ เก้า ที่ cut off stack ผมขึ้นมาประมาณ แปดแสนกว่าครับ ก็ร้อยร้อย big blind เหมือนเดิม ตรงนี้ เอ เก้า cut off แน่นอนต้องเปิดครับ ค่อนข้างดีนะสำหรับ เอ เก้า ที่ cut off แต่เปลี่ยนกันถ้าถือ เอ เก้า ที่ early อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ position สำคัญมาก ก็ open raise ไปก็ button หมอบครับ small blind หมอบ แล้วก็ big blind ยิ้มยิ้มยิ้ม แล้วก็ call มาครับ อันนี้คือผมคุยกับคนอื่นอยู่ โอเค ก็เป็น pot raise call เฉยๆครับ ต่างคนต่างมี stack เยอะนะ flop เปิดมาเป็น เอ เก้า Jack board นี้ค่อนข้าง wet นะครับ เขาสามารถ draw เป็น draw flush ได้ draw straight ได้ Queen สิบ draw straight หรือแบบเป็น draw gutshot คือบอร์ดนี้เรียกว่า wet wet board นะครับ เราก็ไม่ให้เขา draw ฟรีแน่นอนครับ จุดนี้ดูดีๆนะครับ ผม bet ค่อนข้างเยอะนะ ผม bet สามหมื่นแปดใส่สี่หมื่นแปดเลยนะ เพราะว่าถ้าเขาจะ draw เขาซื้อใส่อยู่แล้ว เพราะเราต่างคนต่าง deep ถูกไหม ถ้าเขาซื้อในราคานี้เขาอาจจะลู่เราทั้ง stack ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้อง call ซื้อในราคาใหญ่อยู่แล้วนะครับ ดู stack เขาข้างหน้าเขามีเยอะมาก เขา call นะครับ คือบอร์ดนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง bet น้อยนะครับ แล้ว turn ออกมาเป็น แปด นะครับ ใครถือ queen สิบเป็น nut นะตอนนี้ แล้วก็ถ้าถือ สิบเจ็ด ก็เป็น straight นะ ถ้า flush draw ยังไม่ติดเขาเช็คมานะครับ คือจุดเนี้ยถามว่าผมจะ bet ได้ไหม คือผมไม่อยาก bet แล้วโดน raise ใส่แล้วเหนื่อยครับ ผมก็เลยเช็ค แล้วริเวอร์ตกเป็น A นะครับ ตรงนี้มีมีจุดสำคัญเลยตรงนี้เดี๋ยวดูให้ดีๆนะครับ เป็น A แล้วเขาเลือกที่จะยิงยัดผมมานะ คือกะว่าถ้าผมมี flush draw ผม call ไม่ได้ แล้วผมเช็คที่ turn ด้วยไง ผมมีโอกาสมี flush ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าอยากเช็คดูใบที่ริเวอร์ไง หรือว่าผมอาจจะมี pair เดียวแล้วก็ call ยากที่ริเวอร์นะครับ ที่ผมเช็ค turn ไง เป็นการสับขาหลอกไปหนึ่งที เขายัดมาริเวอร์จุดนี้ผมติด full house แล้วนะครับ ผมต้อง raise เขาแน่นอน ตอนนี้คิดราคาอยู่ครับว่าราคาไหนเขาจะยอมจ่ายผม และจะจ่ายผมด้วย A ธรรมดา ผมกล่าวว่าเขามี A ใบหนึ่ง เขายิงท่านี้นะครับ ผมคิดว่าเขามี A ใบหนึ่ง หรืออาจจะมี straight ยิงบล็อกมาด้วยซ้ำ ก็นั่นครับ ผม raise ไปก้อนหนึ่งนะครับสองแสนหนึ่งจากที่เขา bet มา เก้าหมื่นนะ ผมก็ยัดเข้ามาเกือบ สามเอ็กซ์ สองจุดกว่า เขาก็ทำหน้าเหมือนเหมือนไม่อยาก call นะครับ แต่ก็แต่ก็ก็ก็นั่นเหมือนไม่อยากจะ call นะ แล้วก็ call ครับ ผมโชว์ เอ เก้า เป็น Full House นะครับ และแน่นอนว่าผมชนะ hand นี้และชิปผมก็เด้งขึ้นมา หนึ่ง ล้านนะครับ ตรงกลางมี ห้าแสนสี่ เห็นไหม ผมรวบเข้ามาใช่ป่ะ ข้างหลังผมมี ห้าแสนอีกนิดๆ ชิปรวมล้านหนึ่งครับ ก็จบเบรกแรกไปนะครับ เมื่อกี้มีล้านหนึ่งแล้ว ไปหมอบ A Queen ให้เขาแต่โหมันเขาโฮโฟเวสมาต้องหมอบ A Queen แหละ ตอนนี้มี เก้าแสนแปด แล้วก็เลเวลหน้าหมื่นหนึ่งนะผมมี เก้าสิบแปด big blind ก็ average อยู่ สามแสนครับ ผมมากกว่าเอเวอเรสประมาณ สาม เด้ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูเบรกหน้ากันก่อนดีกว่า ผมขอตัวไปเบรกกัน และ hand นี้ผมถือ A King นะครับ แต่ดูให้ดีๆนะ ผมเล่นท่าแปลกนะครับ ต้องบอกว่า hand นี้คือคือปกติไม่ค่อยเล่น A King ท่านี้เท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความที่แบบดูเขาค่อนข้าง deep ไง นี่เขา open มานะครับ เขามี stack พอๆกับผมเลยนะ ผมมีประมาณล้านหนึ่ง เป็น A King เหมือนกันนะครับ แต่ต้องบอกว่าล้านหนึ่งตรงเนี้ยคือ blind หมื่นหนึ่งนะ ก็คือมีร้อย big blind ผมแค่ call เฉยๆนะ ผมเล่น position แล้วก็คาดหวังให้คนหนึ่ง raise นะ นั่นมีคน all in มาใส่ สิบ big blind นะครับ ผมรอจังหวะแบบนี้อยู่ ซึ่งคนขวามือผมแค่ call สิบ big blind คือตรงเป๊ะ จังหวะแบบนี้ตรงเป๊ะ แล้วผมบล็อกคู่ A บล็อกคู่ King คือโอกาสที่เขาจะมีคู่ A ยากหน่อย แล้วก็คู่ King ยากหน่อย ผมบล็อกอย่างละตัวนะครับ ผมนั่งคิดอยู่ว่า เอ่อ ตอนนี้มี stack เท่าไหร่เนาะ all in ดีไหม all in นะครับร้อย big blind คือถ้ามันเป็นร้อยห้าสิบผมอาจจะไม่เล่นท่านี้นะ แบบแต่ร้อยหนึ่งเก้าสิบคือเล่นท่านี้มันค่อนข้างคุ้มนะครับ เพราะว่ามันมี dead money ตรงกลางเลยแบบสิบ big blind นะครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ กับแบบเจอคู่ queen แล้วก็ flip ห้าสิบห้าสิบแล้วก็ถามเขาว่ากล้า call หรือเปล่า กล้า big stack มา call หรือเปล่า ก็คือนี่ครับ เราโยนความกดดันไปให้เขานะครับ ลูบหัวเลยครับ คือคู่ queen ยังเหนื่อยอันเนี้ยแต่เขาเปิดมาเป็น A King เหมือนกัน จุดที่แย่คือเขา block out ผมครับ คนที่มีสิบ big blind กับมีคู่ queen แทน นี่ตะโกนใหญ่เลยครับ โดน block out flop เปิดมาเป็น สิบแปดหก แล้วก็ห้านะครับ มี diamond นะครับ ผมเชียร์ diamond เป็น flush แต่ว่าไม่ใช่ diamond เป็น A นะครับ ก็แซงคู่ king ที่ river ไป ก็คือ hand นี้เป็น flip ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าผมได้ชิปเพิ่มขึ้นมา สองแสน โอเคครับ ตอนนี้ย้ายโต๊ะ ความยากคือเวลามีชิปเยอะย้ายโต๊ะมันก็จะลำบากนิดนึง และ hand นี้ผมถือคู่ สิบ ที่ตำแหน่ง cut off นะครับ เดี๋ยวดูให้ดีๆนะ คือ ยู ที จี นะครับ เปิดขึ้นมา คือต้องบอกว่า spot แบบนี้ ถ้าสมมติทุกคนเหลือประมาณแบบ ยี่สิบ กว่า สามสิบ big blind คู่ สิบ ผม all in ได้นะครับ แต่ด้วยดูหลังผมนะ คือกับผู้หญิง ถ้าสมมติผม หนึ่งหนึ่ง กับผู้หญิงคนเนี้ย ผมอาจจะ all in แต่ว่ามีหลังผมที่ค่อนข้าง deep นะครับ เกิดผมพรวดเข้าไปแล้วก็โดนยัดกลับมา นี่คือคู่ สิบ ผมก็เหนื่อยอ่ะ ผมเลยเลือกที่จะแค่ call นะครับ แล้วเราอยากเล่น position มากกว่า ก็เลย call เข้าไปนะครับ คือผมเป็นห่วงบ้านหลังผมมากกว่าที่ค่อนข้าง deep กันทั้ง สาม คนเลยนะครับ อาจจะดู button small big blind นะ อย่าง deep ก็เลยเลือกแค่ call นะครับ และ flop เปิดมาเป็นแจ็คห้าสิบ เป็นบอร์ดค่อนข้าง wet นะครับ คือด้วยไซส์ปกติอ่ะ ยังพูดเหมือนเดิมนะครับ บอร์ดนี้ต้อง bet ใหญ่ แต่ด้วยการที่ผู้หญิงคนนี้ครับ ค่อนข้าง call tight มากๆ แล้วก็เล่น tight ไม่ติดคือหมอบเลยอ่ะ ผมนั่งสังเกตมานานมากๆแล้ว ก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องยิงให้เขา call แต่จะยิงเล็กไปก็อาจจะโดน draw ได้ ผมก็เลยเลือกที่จะยิงไซส์กลางๆนะครับ คือปกติผมจะยิง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่แบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลัวเขาไม่ call ครับ ก็เลยยิงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็เขา call มาจริงๆครับ turn เปิดเป็น king แล้วเขา snap check คิดอีกทีครับ คือบอร์ดนี้ผมไม่อยากให้ซื้อฟรีแน่ เพราะว่าถ้าตก queen เป็น one card straight ผมเหนื่อย หรือตก A เป็น one card straight ผมก็เหนื่อยเช่นกันนะครับ จุดนี้อย่างน้อยผมอยากให้เขาซื้อ แต่ราคาไม่แพงมากนะครับ ผม bet อีก half pot นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นใส่สองแสนหนึ่งสี่พันเป็น half เป็นเกือบครึ่งนะครับ เกือบครึ่ง เกินครึ่งมาหน่อย ก็พี่ผู้หญิงคนนี้มีข้างหลังประมาณสองแสนกว่า ก็คือกะว่าถ้ายิงตรงนี้แล้ว river ก็เป็น pot commit ครับ ผมพยายามทำให้ pot เขา commit นะครับ เขาเลือกคิดสักพักนะครับ แล้วโยนหมอบออกมา เสียดายครับ อุตส่าห์ bet ไม่ใหญ่มาให้เขาซื้อนะครับ ผมก็โชว์คู่สิบไปให้เป็นสีสันครับ ว่าเราติดเซตนะไม่ได้ bluff โอเคครับ hand นี้เป็น hand ที่ middle เริ่มเปิดมานะครับ แล้วก็ผมอยู่ big blind ด้วย A King ครับ จุดนี้ middle เปิดมา stack ไม่เยอะมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ small blind ก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ small blind ก็ยัดมาครับ เกือบสี่แสนมี ยี่สิบ กว่า big blind นะครับ นี่ผมมีประมาณล้านหนึ่งครับ เกือบล้านหนึ่งก็แน่นอนครับ A King ยัด จริงๆผมมีล้านกว่า นั่นครับ แล้วก็มีคนหมอบเป็นคู่เก้าเจอ A King ครับ เปิด flop มาแห้งมากครับ ไม่มีอะไร turn มา Queen River เป็น A หรือ King ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ เป็น River Queen แล้วผมก็แพ้ flip shot นี้ไปครับ น่าเสียดายจริง ๆ นี่ครับโป๊กเกอร์ เรา flip ก็ต้องมีแพ้มีชนะครับ ล้านหนึ่งแปดจริง ๆ แล้วขึ้นไปล้านห้าแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้เสีย pot ใหญ่ แล้วลงมาล้านหนึ่งคือ stack ตอนช่วงบ่ายผมอยู่ล้านหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บแล้วก็ลงไปแพ้ flip A King สี่แสนกว่า แล้วก็มาชนะ flip A King กลับมาสี่แสนกว่าก็มาล้านห้าเกือบแล้วถ้าผมฮิตนะ รวยสองล้านกว่าชัวร์เสียดายครับ เดี๋ยวเราไปดูเบรกต่อไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ขึ้น feature ขึ้น feature
Mm, I wouldn't say hundreds,
และตอนนี้ครับผมก็ ขึ้นมา
but a lot, like a lot, a lot.
feature table นะครับ
Um,
ดูจำนวนคนให้ดีๆนะครับ เก้าสิบสอง คนจาก สองพันสามร้อยห้าสิบ คนนะครับ ถือว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ของสนามแล้ว ก็ ใกล้เข้ามา
I don't piss off like a billion plus people by giving the wrong answer.
กับถ้วยขึ้นมาทุกทีครับ Hand นี้ก็เป็น hand สำคัญอีก hand หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ หมอบกันหมดจนถึงนี่ครับ button แปดห้า ไม่น่าจะเล่นนะครับ ก็หมอบเช่นกันครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่ โยนะครับ เป็นคนไต้หวันนะครับ คนนี้ถ้ายังจำกันได้คือ Main Event Final Table ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ไปยัดใส่พี่ปุณนัทนะครับ รอบนี้เขาถือ King Queen Suit นะ คือโยเนี่ยเป็นคนที่เล่น aggressive แล้วก็ท่าค่อนข้างเยอะนะครับ โยก็ open มาจาก small blind นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว เขามีทั้งหมด สามสิบเก้า big blind นะ ตรงนี้ครับผมถือคู่ เก้า คือต้องบอกคู่ เก้า ผมก็เป็น top range เหมือนกันนะครับ เป็นถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยในจังหวะนี้ครับ ก็ดูตรงนี้กัน ผมเลือกที่จะนับ stack เขาครับ คือจริงๆ stack เขาอะมีประมาณ สี่สิบ ตรงนี้เป็นจุดที่ pressure ได้ดีมากๆนะครับ ผมจับ all in เลยครับ จุดนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผม all in ทำไม คือจุดนี้มี ไอ ซี เอ็ม pressure นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าคนนะเหลือค่อนข้างน้อยแล้ว ถ้าเปลี่ยนไพ่เขาเป็น เอ สิบ เงี้ยเขาน่าจะหมอบให้เรา หรือ A Jack off เนี่ยน่าจะหมอบ หรือ King Queen off เนี่ยน่าจะหมอบนะครับ ต้องบอกว่าหลายไพ่ที่เป็น flip หมอบหมด ยกเว้นแบบ top range ของเขา แล้วดันเจอ top range เขานะครับ แน่นอนว่าเขา call ผมยังนำอยู่นะ ผมมี ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ก็จริงๆ อยากให้เขาโฟนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ fold aggressive หนักๆนะครับ เพราะว่าเรามีชิปมากกว่า และเป็นจุดที่คนส่วนมากกลัวตกนะครับ โอเคก็ยัดไปครับ ตรงนี้ขอให้ไม่มี king ไม่มี queen นะครับ หรือมีเก้ามาปิดเกมเลย คือผมค่อนข้าง deep นะครับ มี หนึ่งจุดหก ล้านแล้วตอนนี้ คือถ้าได้ pot นี้ผมมี สอง ล้านน่ะ flop เปิดมามี king ครับ ตอนนี้ภาวนาครับ เหลือแค่ เก้า เพื่อจะมี สอง ล้าน ขอแค่ เก้า เพื่อจะมี สอง ล้านนะครับ turn เป็น ห้า เหลือแค่ สอง เอาครับ ตรงนี้ ริเวอร์เป็น หก นะครับ ไม่ได้นะครับ ก็เสียชิปไปครึ่ง stack ให้โยนะครับ จากล้านหกผมหายไป แปดแสนเลยนะครับ ก็กลับมาตั้งหลักกันใหม่นะครับที่ แปดแสน คือ hand นี้เป็น hand ที่เราเจอโยที่มีไพ่พอดีนะครับ คือถ้าสมมุติเป็นไพ่ต่ำกว่านี้หน่อยนึงอะผมว่าเขาไม่ call นะเป็นแบบ King Jack suit อะไรเงี้ยครับ หรือว่าเป็น King Queen off เงี้ยครับ น่าจะ call ยากพอสมควร ก็ hand นี้แล้วเราเราดันเข้าไปนำด้วยนะ แต่ว่า run out ออกมาเราดันซวยไปหน่อยครับ ไม่ติดร้องไห้ครับ โอเค
And very impressive.
และ hand นี้ครับ เหลือ เก้าสิบ คน hand นี้เป็นอีกหนึ่ง hand ครับ ที่มีคนเกาหลีนะครับ hand นี้พี่เขาเปิดมาด้วย A Jack off นะครับ ที่ ยู ที จี บวกหนึ่งครับ ก็หมอบกันหมดนะครับ หมอบกันหมด
Very, very, very impressive.
Jack แปด off นะครับ อันนี้ที่ cut off ก็นั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็หมอบนะครับ คือถ้าเป็นซูทไม่แน่นะครับ ได้เล่น แต่ hand นี้เป็น King สาม off นะครับ หมอบมาถึงผมที่ small blind ด้วย เอ สิบ off นะครับ ตรงนี้
Oh yeah, big time. Um,
ผม defend small blind นะ
I I, I think
ครับ
it's an easy case to say more.
ต้องบอกว่าเรามี A ใบหนึ่งแล้วดันเป็นเอ
Uh,
สิบ ด้วยไง เลยค่อนข้างเสียดาย
say
สำหรับ
easy case to say more.
เอ สิบ ที่มีโอกาสติด straight ได้ kicker ก็
Just because of the physical dexterity required at the same time, mm-hmm.
พอถูๆไถๆ ได้ครับ
You know,
อืม คือถ้าถ้าเขาเป็น
not only
late position อ่ะผมอาจ
make the right decision, you have to click the right buttons at the right time,
จะ three bet all in ด้วย เอสิบนะครับ
So should we invent a
three bet bluff
you know?
new
แต่ว่านี่เขาเป็นบวก หนึ่งไงคือเรา
new game where you have to like throw in the chips at the right
ต้องให้เครดิตเขา หน่อยว่าเขาอาจจะเปิดมาด้วย
Yeah, or like,
right when you
hand ที่ strong ค่อนข้าง
yeah, you,
raise, like you gotta
strong
you
you make the, the
นะครับแล้ว
gotta aim.
flop เปิดมาเป็นสอง King Queen ครับ
call fold and all in buttons like moving at fast speed, and you gotta click them, you know, otherwise you click the wrong one, you make the wrong move.
ผมมี gutshot นะ ครับติดแจ็คมาผมเป็น
Now that is fun.
nut นะ ถ้าสิบมาเขาเป็น nut
Yo, actually,
You got it?
เหมือนกันนะครับ
that's actually
You got it?
ก็ผมเช็คนะ
dope.
You got it?
ครับ
You got it?
That's actually great.
เขา represent range เขานะครับ
Let's make that. Let's get
ด้วยการ
one K people here to hear that.
bet หนึ่งครั้ง
What do you think, guys? Let's go. That's an awesome.
Um,
แน่นอนว่า bet เบาๆแค่
the
นี้ไม่ทำให้
YouTube channel H K B P A.
ผมหลุดนะครับ
Uh, I feature in
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรอ call ไปหนึ่งทีครับ เผื่อแจ็คตก
two recent T V tables.
turn ตกมา เป็น A ครับตัว
Uh, one for the Super High Roller, one for the High Roller in Taiwan.
นี้นี่ครับตัวปัญหาเลย ตอนนี้ก็ผมแพ้ kicker อยู่หน่อยนึง ครับ
Oh my god, uh, do you think a
แพ้ kicker อยู่หน่อยนึง
jack on the river
แล้ว เขายิงต่อที่
seven gonna do?
turn นะ
He is gonna go, oh, but I can't see us.
อีกหนึ่งก้อนนะ ครับแต่ยิงไม่
Mister Duck,
ได้แรงมาก
the player remaining is still nineteen because this is delayed by thirty minutes.
ตรง นี้ทำให้ผมต้อง call ไปอีกทีครับ
So
บังคับผม call ไปอีกที
the website is showing the very latest
แล้ว ริเวอร์ตกเป็น
player count, but this is actually delayed by thirty minutes.
นั่นครับตกเป็น สองช่วยชีวิตนะ
So you're seeing something
ครับ แต่ตอนนั้นไม่รู้ ตอนนั้นคิดว่าเป็นเอ
from thirty minutes
เอ สอง สอง King ก็
But they are very kind with the hand reporting as to not spoil the stream,
ก็ ถ้า ไม่ใช่ A King A Queen
which is really nice.
ผมเสมอนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น
Mm-hmm.
bluff เขาก็ได้ที่เป็น
What an idea this is.
flush draw นะ
I think so.
ครับ
Yeah, I think it's a really good idea.
ก็ได้คิดครับ ได้คิดตอนนั้นแบบเออผมแพ้ A King A Queen ชัวร์เลย แต่ต้อง call นะ
Makes the call, chop it up.
ครับ นั่นแล้วก็ hero call good ครับ เป็นการ chop กัน
Beautiful. Look how he went from being so anguished to so like
คือ chop ถือว่าผลลัพธ์ดีนะครับ คือกลัวแพ้มากกว่า hand นี้
chill and happy.
Oh, I can't read this. Sorry, guys. Let me get my translator out.
และแล้วคู่ A ที่รอมานานก็มาถึงนะครับ แต่ในได้ในตำแหน่ง ยู ที จี คือในตำแหน่งแรกเลยครับ ก็แน่นอนครับ ผมต้อง Open Raise คู่ A อยู่แล้วนะครับ คือแต่ stack ผมมีไม่มากนะครับ ตรงนี้เลือกที่จะแค่ Open Raise นะครับ ข้างๆผมมี King Jack Off นะครับ ก็เล็งสักพัก ดูว่าจะทำอะไร คิดนะครับ
How many days on this event?
ได้คิด
Well, this is day three.
คือผมคิดว่านั่นนับชิป ผมแหละ
There's gonna be day four tomorrow,
แล้วก็หมอบไปนะ ครับ
and the final table will be played on Sunday.
พี่คนถัด มานะครับ จากจีนเหมือนกัน ถือ Queen Jack Suit นะครับ
ten has aces from U T G.
ข้างหลังเขามี ยี่สิบเอ็ด Big Blind
Opens up to
ทำเหมือนคิดปวดหัวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะ
sixty-five thousand.
call หรือจะเล่นท่าอะไรกับผมนะครับ
Just
จุดนี้เขามีประมาณยี่สิบเอ็ด
Sun twenty-one big blinds.
Big Blind นะ คือถ้ามี สามสิบอะเขาอาจจะแจมใส่ผมได้ เพราะว่าเป็นการเป็น
Considering
hand ที่แบบถ้าเจอ A King ก็ flip นะครับ
a call.
แล้วก็เป็น hand ที่มี equity ด้วย แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นท่านั้นหรือเปล่า
Uh,
ก็หนึ่งตั้งครับเป็นการ
after this, one more level until the end of
เป็นการ raise ใส่ผมหนึ่งตั้งนะครับ จุดนี้ก็หมอบกันหมดเลยนะครับ คือเขา strong มากอ่ะ ผมเปิด ยู ที จี เขา raise ใส่จาก ยู ที จี บวกหนึ่งอ่ะ strong มากๆนะครับ เขาไม่ได้บวกหนึ่งนะ เขาถัดจากบวกหนึ่งมาอีกตำแหน่งหนึ่งขออภัย ก็เขา strong มากๆนะตอนนี้ คือผมแฟลตก็ได้ นะครับจุดนี้
King Jack decides to three bet.
หรือจะ เล่นยังไงก็ได้อะคือไม่มีผิดอะผมจะ
That shallow stack.
all in ก็ได้ จะแฟลตก็ได้ จะ
Easy jam on ten.
four bet ก็ได้ได้คือได้ทุกท่านะครับ ผมนั่งคิดนะครับ จุดนี้ผมเลือกที่จะเดี๋ยวดูดีๆนะครับ จุดนี้
A min
คือผม พยายามทำให้
four bet.
ตรงกลางนะครับสำหรับเขา commit ที่สุดนะ
Kunat
ครับ
is still alive, yes.
เดี๋ยวดูนะครับ จุดนี้ ผมเลือกที่จะ min four bet นะ
Yes, he's gonna take a small four bet.
ครับ ลองดูดีๆนี่นะครับ
That's very sexy.
min four bet นะครับ จัดไปบางๆนะครับ
Yes, very sexy four bet.
คือ คือให้เขาเติมแสนสามอะไปลุ้น pot ตรงกลางห้าแสนกว่า คือแบบ pot odds เขาได้มากๆ
Very, very sexy.
คือถ้าเขาแบบเป็นเป็นแค่คู่ธรรมดาหรือเป็นแบบ
So it paid
ไพ่ที่มี connect suit ดีๆ
three hundred fifty-one.
เขา อาจจะต้อง call นะ
So the bubble burst yesterday. So everyone
เพราะว่า pot odds คุ้มมากๆสำหรับเขา ตอนนี้นะครับ
who got into day three are in the money.
นั่น เจอผม
So everyone is in the money right now.
four bet เล่นถูก ไหมครับคือจริงๆผมผมจะอยากให้เขาแบบ commit pot มากที่สุด เลยเล่นท่านี้ครับ นั่น ครับ
Once again, the top price
ดูครับตอนนี้เขาได้คิดเลยครับ
is forty,
คือเรา พยายามจะทำให้เขา
four hundred eighty-five thousand U S dollars.
ต้องคิดหนักหรือว่าเล่นยากมากที่สุด เวลาใครเจอกับเราอ่ะ เราต้อง ทำท่านี้ไว้เสมอ
Works out to be
เพราะว่า เขาจะไม่ค่อยอยากเล่นกับเรา
almost twelve billion B N D.
ครับ นั่นนะครับ โดนหนึ่ง time bank ด้วย
Just life changing money.
ก็เขาหมอบครับ ผมก็คู่ A กิน
As I said to, uh, Adi earlier,
ที่เขา three bet กับกิน small big blind มาครับ
um, if we were talking to a waitress last night,
ต่อมาครับ ตอนนี้เหลืออยู่ เจ็ดสิบ แปด คนนะครับ
of course, three betting with
คนค่อยๆทยอยตกไปเรื่อยๆนะครับ
kings is good. There's no, um,
นี่ตัดมาที่ hand
yeah. Um, but how could she fold ace queen suited?
มี เจ็ดเจ็ดครับ จากยู
That's what I want to know.
ที จี ด้วยชิป สิบ
Payout,
แปด Big Blind นะครับ
um,
เรามาดู คู่ เจ็ดเล่นกันครับ
top price,
จุดนี้
four hundred eighty-five thousand American dollars.
คู่ เจ็ด เปิด all in นะ ครับ
We don't play to the final today. We play
บวกหนึ่งหมอบนะ ครับและผมอยู่ในตำแหน่ง
to the final forty-eight.
Hijack ด้วย A King ครับมีชิป
Wing Lau jams with, uh, pocket sevens.
อยู่หนึ่งล้าน สามหรือ สี่สิบสี่ Big Blind all in มาแค่ ห้าแสนจุด
Is gonna face a
นี้ ผมคิดว่าไม่คารนามือครับ
rejam from Tent.
เพราะว่าเรา deep กว่าเยอะครับ
Ace ace king off.
คือต้องบอกว่า stack เห็นผมลงลงเนี่ยผมก็ปั้นขึ้นมาใหม่ได้นะ
Yes, YOLO.
ก็ก็
Yes.
stack ค่อนข้างเนี่ย เวลาแพ้ flip ตาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่คู่เก้าใช่ไหมเจอ
Finals on Sunday. Correct.
King Queen แล้วก็ลงมาปั้นขึ้นมาล้านกว่าใหม่ และตอนนี้นะครับ เป็นช็อต ที่
Looks like Dong and Alan
ถ้าผมชนะ hand นี้จะมีชิปเกือบ สองล้านนะครับ
got an ace and a king each.
เจอคู่ เจ็ด
So
กับคนนี้นะครับจำโต๊ะข้างล่างได้ไหม
Tent's uh,
ก่อนหน้า นี้
equity's gone right down.
เขาถือคู่เก้าผมถือ A King แล้วเขาชนะไป
It's not to flip anymore because a king and an ace have been folded.
แล้วก็รอบนี้นะครับ ผมถือ A King เขาถือคู่เจ็ดนะครับ ผม A King เหมือนเดิม มา A King
Not easy.
เป็นการ flip ต้องเป็นของเราบ้าง แหละ นี่เขากระดกน้ำไปหนึ่งหนึ่งช็อตนะครับ
Wayne Lau is saying it's my time. I think he's drinking a can of Hanoi beer.
เรียกความมั่นใจ
<laughs>
และ flop เปิดมาเป็นแจ็คหก
Times.
แปดนะครับ
Nope, nothing yet.
นี่เขานี่เป็นไง เขาพูดก่อนเลยนะครับ เพราะ เพราะว่าบอร์ดไม่เข้าทางผม turn มาเป็น
Turn is a three of diamonds, of no help to anyone.
สามครับ ตอนนี้ บอร์ดก็ยังเข้าทางเขานะครับ และริเวอร์ครับ ผมต้องการ
One more card.
A หรือ King ครับ ริเวอร์ตกเป็นสามอีกตัวหนึ่งครับ ผมเสีย stack อีก หนึ่งครั้งให้
Wayne Lau doubles up
A King นะครับ
to four.
เมื่อกี้ก่อนขึ้น feature table มีประมาณล้านหนึ่งคือคือทุกเบรกเรามีประมาณล้านหนึ่ง แต่ว่าณตอนนี้ผมก็มีหนึ่งล้าน เมื่อกี้ขึ้นไปล้านกว่าแล้ว A King flip ไม่เคยผ่านอย่างทิวต้องบอกว่าไป bluff มาเยอะ จะ comeback กลับมาได้ไหม ต้องมาติดตามชม ตัดกลับมาตอนนี้นะครับ ดูชิปผมให้ดีๆนะครับ ไอแผ่นสีส้มๆนั้นคือชิปห้าแสนนะครับ ผมก็มีล้านกว่าเหมือนเดิม คือหลังจากที่โดนช็อตเมื่อกี้ไปผมก็ปั้นชิปกลับมาได้ล้านกว่า และรอบนี้ถือ A Queen Suited ในตำแหน่ง Small Blind นะครับ นี่พี่คนนี้กินผมไป deep เลย ก็โยนะครับ โยมอผมถือ A Queen Suit ในตำแหน่ง Small Blind มีชิปล้านกว่าครับ เจอ Big Blind ที่ชิปไม่เยอะมากนะครับ ดูชิป Big Blind เขาไม่เยอะมาก ก็ผมเลือกที่จะ raise นะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับ สี่หมื่นสาม สี่สิบสอง ก็ สามจุดนิดๆ เขาดูไพ่แล้วก็ดูจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ เขาเลือกที่จะ all in ผม snap call ครับ ด้วย A Queen Suit เขาถือ King Queen Suit นะครับ คือช็อตนี้ผมขี่ ต้องบอกว่าผมขี่นะ flip ชนะบ้างเฮ้อะ นี่ครับ flop เปิดมาเป็นแห้งๆครับ ผมนำอยู่ turn ก็แห้งครับ ผมนำอยู่เหมือนเดิม ริเวอร์ ผมชนะ flip แล้วครับ คือผมชนะ flip แล้วก็ take pot นี้มา แปดแสนห้าหมื่น ครับทำให้ณตอนนี้ผมมีชิป สอง ล้านแล้วครับ นี่ จะเห็นว่าชิปผมเกือบ สอง ล้าน เกือบ สอง ล้าน ก็ว่าได้เกือบ สอง ล้านครับ deep เลยทันที โอเคครับ hand นี้ก็ตัดมาที่ผมถือ เอ สอง suit ครับ ที่ตำแหน่ง Hijack A suit เราเปิดอยู่แล้วครับ คือยกเว้นเราแบบมีน้อยแล้วก็ ไอ ซี เอ็ม เราอาจจะหมอบ hand นี้แต่เนื่องด้วยแบบผมมีชิปเป็นล้านนะครับ ก็ต้องเปิดอยู่แล้ว เรามีเกิน สามสิบ big blind นะครับ ซ้ายมือผมผู้หญิงคนนี้ก็คือชิปลงมา short แล้วนะครับ หลังจากแพ้ผมไปเมื่อสักครู่ ตอนนี้เหลือแบบ สองแสน กว่าเอง แล้วก็ต่อมา button หมอบนะครับ มาที่ small blind พี่เกาหลีครับ คือพี่เกาหลีคนนี้ เอ่อ ใครที่ได้ดู เอ่อไฟ feature table นะครับ จะเห็นว่าพี่เขาแบบมั่วมาก แล้วก็โดนหัวร้อนทิ้วสาดมั่วเลยนะครับ คือภาพมาครับ คือคนนี้ค่อนข้างที่จะเล่นไพ่กว้างมากๆ แล้วก็ bet แบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ ก็ all check ครับ turn ตกมาเป็นแจ็คครับ คือตรงนี้ผมไม่อยากจะ bluff สาม way นะครับ ผมคิดว่าผมมี showdown เล็กๆเป็น A นะ แล้วก็มี backdoor flush เลยไม่อยากจะเล่นให้มันเป็น pot ใหญ่นะครับ ก็เช็คครับ ต้อง big blind มีชิปเยอะมากครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างกลัวเขาเหมือนกัน ก็ all check เหมือนกันครับ ริเวอร์ตกมาเป็น เก้า นะครับ คือบอร์ดก็ไม่ได้เปลี่ยนยกเว้นมี King สิบ แต่ King สิบ ผมผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น turn ละ พี่เกาหลีได้คิดครับ แล้ว lead เบาๆที่ริเวอร์นะครับ lead ไป pot ตรงกลางมีเกือบ สามแสนยิงมาไม่กี่หมื่นนะครับ แน่นอนครับผม call นะครับ showdown A high แพ้ เอ เก้า ครับ คือจุดนี้เสียดายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ call นะเป็นคนอื่นเรา snap fold แต่ด้วยเป็นเกาหลีคนนี้ครับ เลยต้อง call ไปดูหน่อย และ hand นี้ครับ A King มาอีกแล้วครับ อยู่ที่ cut off อ่าตานี้ก็มา ยู ที จี คิดครับ มาถึง ยู ที จี คิดเลย แปลว่า hand นี้ ยู ที จี ต้องทำอะไรสักอย่างครับ ยู ที จี หยิบชิปขึ้นมาแล้วก็ผสมชิป raise ขึ้นไปครับ blind สี่หมื่น raise แปดหมื่นนะครับ min raise กลับมาที่ผม ในตำแหน่ง Cut Off A King มี Position ด้วยครับ ตรงนี้ผมเลือกที่จะ All In นะครับ ปิดเกมเลยครับ A King ไม่อยากให้เล่นต่อ คือจริงๆเขา call ก็ได้นะ เราเราอาจเขาอาจจะ call ได้ A Queen suit หรือแบบ A Queen เพราะว่า stack ผมไม่ได้ดีมากนะครับ ตอนนี้ blind สี่หมื่นละ ก็เขา snap นะครับ ผมเปิด A King มาเขาเปิดคู่ King นะครับ ผมเหลือ Equity สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ยังไม่ dead นะครับ เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์บอร์ดเป็น ห้าสองเก้า นะครับ turn เป็น สาม นะครับ มี สี่ เป็น straight แล้วก็ สี่ ไม่มาเป็น แปด นะครับ เสียดายจริงๆ
Thank you ตกแล้วครับ A King ทำแผลอีกแล้ว คือวันนี้ A King ทั้งวันจริงๆ ต้องเรียกว่า A King ทั้งวัน โอ้ A King ไม่ work เลย วันนี้ผมได้ A King ประมาณเป็นสิบรอบอะแต่ว่าแพ้ไปประมาณห้ารอบที่เหลือไม่มีคนเล่นด้วย เออเซ็ง แล้วก็มี A King เล่น pot ไม่ติดก็เสียเหมือนกัน เหนื่อยเลยครับ แต่ก็ถือว่า in money แต่ว่าชิปเราเยอะตอนแรกเราก็คาดหวังนะครับ ตอนนี้จาก สองพันสามร้อยห้าสิบ คนผมได้ที่ หกสิบสอง ก็โอเค วันนี้ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว แล้วเมื่อกี้เราต้อง call เมื่อกี้ถ้าผม four bet เจอเขาแจมผมก็ต้อง call อยู่ดีนะครับ ก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้ hand นี้ นักโป๊กเกอร์ต้องเจอกันทุกคนแบบนี้แหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย